สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง New New Eat Food นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะมาชวนทำเค้กช็อกโกแลตฟัดนะคะ มีแฟนเพจคนหนึ่งขอมาบอกว่าอยากให้ทำเค้กช็อกโกแลตฟัดนี่ค่ะ เราก็ทำให้ดูหน้าตาเขาก็จะประมาณนี้เลยค่ะ นี่นะคะ หน้าตาเค้กช็อกโกแลตฟัดของเราค่ะ จากนั้นเตรียมส่วนผสมให้พร้อมแล้ว เราไปลงมือทำกันได้เลยค่ะ เราเตรียมน้ำตาลค่ะ สิบ ช้อนโต๊ะหรือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ จากนั้นก็จะตามด้วยเกลือค่ะ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชาหรือ หนึ่ง กรัมค่ะ และก็จะตามด้วยเบกกิ้งโซดาค่ะ ครึ่งช้อนชาหรือประมาณ สอง กรัมค่ะ และก็ตามด้วยผงโกโก้ค่ะ เราใช้ สอง ช้อนโต๊ะหรือ สิบหก กรัมค่ะ แล้วก็เราเตรียมน้ำร้อนค่ะ สี่ ช้อนโต๊ะหรือ แปดสิบ กรัมค่ะ เทลงไปได้เลยค่ะ เราจะทำการใช้น้ำร้อนนะคะ ละลายตัวน้ำตาลกับผงโกโก้ให้เขาผสมเข้ากันดีค่ะ นี่นะคะ คนจนเขาผสมเข้ากันดี น้ำตาลละลายเกือบหมดก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นใส่นมสดลงไปค่ะ สอง ช้อนโต๊ะหรือ สามสิบ กรัมค่ะ และก็จะตามด้วยน้ำมันค่ะ แปด ช้อนโต๊ะหรือประมาณ แปดสิบ กรัม ตัวนี้ใช้เป็นน้ำมันคาโนล่าค่ะ ใครมีน้ำมันรำข้าว น้ำมันชนิดอื่นก็ใช้แทนได้หมดเลยค่ะ ยกเว้นน้ำมันปาล์มค่ะ คนส่วนผสมจนเขาเข้ากันดีแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราจะใส่ไข่ไก่เบอร์สองค่ะ หนึ่งฟองนะคะ ตอกลงไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะตีให้ส่วนผสมเขาผสมเข้ากันดีก่อนค่ะ แล้วก็เราจะเตรียมแป้งเค้กค่ะ หก ช้อนโต๊ะหรือประมาณ เก้าสิบ กรัมค่ะ ทำการร่อนแป้งเค้กให้เรียบร้อยแบบนี้ค่ะ จากนั้นทำการคนส่วนผสมทุกอย่างจนเขาเข้ากันดีค่ะ นี่นะคะ เราก็จะคนจนตัวแป้งเขาเนียนเข้ากันกับตัวของเหลวนะคะ ก็จะได้เนื้อประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราไปเตรียมพิมพ์กันได้เลยค่ะ พิมพ์ที่ใช้ก็เป็นพิมพ์ขนาดหนึ่งปอนด์นะคะ รองด้วยกระดาษไขแค่ตรงก้นนะคะ จากนั้นเทเนื้อเค้กลงไปได้เลยค่ะ หลังจากเทเนื้อเค้กลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนำเข้าเตาอบได้เลยค่ะ เตาอบเราวอร์มไฟไว้ก่อนหน้านี้แล้วค่ะ สิบห้า นาที เราก็จะอบไฟบนล่าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ใช้เวลาในการอบก็คือ สี่สิบ นาที สำหรับใครไม่มีเตาอบก็คือไม่ยากเลยค่ะ สามารถนำไปนึ่งได้ค่ะ เราก็จะทำการนึ่งไฟกลางเป็นเวลา สามสิบ นาทีค่ะ พอครบเวลาวิธีเช็คสุกก็ค่ะ ก็จะเนี่ยค่ะ จิ้มลงไปประมาณนี้ ไม่มีอะไรติดขึ้นมาก็แสดงว่าเขาสุกเรียบร้อยค่ะ จากนั้นนะคะ วิธีแกะออกจากพิมพ์ของเรา เราก็จะแซะขอบๆก่อนแบบนี้นะคะ ก่อนทำการคว่ำตัวเค้กค่ะ นี่นะคะ เราก็จะทำการคว่ำตัวเค้กไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็แกะออกมาง่ายๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ลอกกระดาษไขประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะทำการตัดแบ่งเป็นสองชิ้นค่ะ ค่อยๆตัดสไลด์ไปแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะตัดด้านบนนี่ก็คือเราจะไม่ได้เอานะคะ ก็คือจะเอาออกก็จะได้แต่ตัวตรงกลางประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดแบบนี้นะคะ เราก็จะมาทำตัวส่วนของช็อกโกแลตกานาดค่ะ เราเตรียมวิปปิ้งครีมค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ตัวนี้เป็นวิปปิ้งครีมชนิดจืดค่ะ และก็ตามด้วยช็อกโกแลต compound ค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม ใคร ใช้เป็นช็อกโกแลตแท้ก็ได้นะคะ ตามชอบได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการตุ๋นไปแบบนี้ค่ะ เราก็จะคนจนตัวช็อกโกแลตเขาละลายจนหมดได้เลยค่ะ คนไปไม่นานนะคะ แป๊บเดียวตัวช็อกโกแลตเขาก็จะละลายจนหมดแล้วค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นนะคะก็ นี่ค่ะมาตั้งไว้แบบนี้แล้วก็คนจน ให้พักให้เขาเย็นก่อนค่ะ แล้วก็นำไปแช่ช่องฟรีซประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ นาทีค่ะ พอได้พอครบเวลาก็จะเราก็จะนำมาตีเหมือนวิปปิ้งครีมทั่วไปได้เลยค่ะ เราก็จะตีจนตัวเขาขึ้นฟูนะคะ และก็สามารถปาดได้ง่ายเหมือนที่เราตีวิปปิ้งครีมทั่วไปได้เลยค่ะ นี่นะคะเราก็จะตีเรื่อยๆนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ พอได้เนื้อวิปปิ้งครีมที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็จะใส่ถุงบีบแล้วก็นำไปบีบแต่งได้เลยค่ะ อันนี้นะคะเราใส่ถุงบีบเพื่อ เพื่อในการปาดเนี่ยค่ะ เราก็จะได้ปาดง่ายค่ะสำหรับมือใหม่ด้วยค่ะเนี่ยค่ะ เราก็จะค่อยปาดให้เขาเรียบแบบนี้ค่ะ แล้วก็วางชิ้นต่อไปแล้วก็บีบวิปปิ้งครีม ของเราลงไปได้เลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะบีบตรงขอบๆให้ทั่วแบบนี้ได้เลยค่ะ หลังจากบีบตรงขอบๆให้ทั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ จากนั้นนะคะ เราก็จะทำการใช้ มาเนี่ยค่ะ มีดปาดให้เรียบเลยค่ะ ค่อยๆปาดไปแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยเราก็จะปาดด้วย ตัวไพ่ให้เรียบเนียนอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะ เราก็จะปาดง่ายๆไม่ยุ่งยากค่ะ ขั้นตอนนี้ หลังจากปาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเตรียมตัวเชอร์รี่นะคะ ไว้ตกแต่ง หน้าเค้กช็อกโกแลตของเราค่ะ ถ้าใครไม่มีเชอร์รี่แบบนี้นะคะ สามารถเป็นของตกแต่งชนิดอื่นได้ หรือบางคนก็อาจไม่ชอบของแต่งนะคะ เราก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ และนี่ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ อันนี้นะคะเราจะมาตัดให้ดูว่าค่ะ ว่าเนื้อข้างในเขาเป็นประมาณไหนค่ะ นี่ค่ะ เนื้อข้างในก็ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ และนี่ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เค้กช็อกโกแลตฟัดของเราค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ